เจอ KIN ONLY อีกแล้ววันนี้คืองี้เมื่อคลิปที่แล้วอ่ะมันมีเพื่อนเมนเข้ามาว่าอยากรู้ว่ารถ custom อ่ะเวลาออกทริปอ่ะเขาพกอะไรกันไปบ้างวันนี้เราจะมาดูกันว่ารถ custom พกอะไรบ้างเวลาออกทริปอ่ะอย่างอื่นเลยนะนี่ก่อนอื่นเลยพกแมวไปเลย เอาแมวไปด้วย ดู แมวดื้อด้วย ไปเราไปดูดีกว่าว่าพกอะไรไปบ้างไอ้แมวกัด แมวน่ารักนะแมวไม่ค่อยนี่แมวเชื่องเลยลูบหัวได้ ตามมาตามมา ก่อนอื่นต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะว่ารถ custom อ่ะเวลาออกเดินทางไกลๆยาวๆอย่างเงี้ยมันต้องใช้อะไรไปบ้างซึ่งมันไม่เหมือนรถใหม่อยู่แล้วรถใหม่แม่งขี่สบายใจเลยรถออกมาจากศูนย์ขี่ยาวเลยขี่ยันสเปนก็ไม่พังมั้ง รถ custom อ่ะซึ่งมันไม่ใช่รถเดิมอยู่แล้วเข้าใจใช่ป่ะเอาง่ายๆคือรถที่ดัดแปลงมาไม่ว่าจะทรงหาเหวอะไรก็แล้วแต่นะรถ custom ก็คือรถ custom ไม่เดิมอยู่แล้วด้วยรูปทรงอะไรมันอย่างเงี้ยเอามันก็ใช้ได้จริงแหละแต่คือมันก็ไม่ได้เน้นเดินทางอะไรมากมายขนาดนั้นใช่ไหมมันไม่ได้คำนวณมาโดยแบบเป๊ะวิศวกรรมวิศวกรอะไรมากมายมันต้องมีเหตุอยู่แล้วที่มันจะต้องแบบกินข้าวลิงอะไรอย่างเงี้ยรถพังเหตุการณ์ระหว่างทางแม่งมีอยู่แล้วเว้ยเป็นคำถามที่แบบดีมากเลยที่แบบว่ารถ custom เนี่ยเดินทางแต่ละทีเนี่ยเขาพกอะไรกันไปบ้างแต่วันนี้ผมจะถ่ายของผมให้ดูก่อนนะว่าในกระเป๋าผมอะมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยนี่ไม่เกี่ยวนะอันนี้เศษตังค์ ไม่มีอะไรยาแก้ปวดฟันอันนี้ก็ไม่เกี่ยวนี่มันก็จะเป็นแบบบล็อกเล็กอะ ชุดบล็อกเล็ก หาซื้อได้ทั่วไปเลยไม่แพงก็หลักร้อยอะพกติดตัวไว้มันก็ช่วยได้นะบางทีแบบมีไข่นู่นไข่นี่นิดหน่อยเงี้ยบล็อกเล็กแม่งก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยนะช่วยเราได้มีบล็อกเล็กแล้วก็ กระเป๋าเนี่ยที่ผมพกประจำนะเวลาขับรถแม่งต้องมีกระเป๋าเฮี้ยเนี่ยมันคืออุ่นใจอ่ะรื้อได้ทั้งคันเลยมั้งเนี่ยอะไรเนี้ยนี่นะที่เอาไปก็มีอ่ะพวกเนี้ยพวกไขควง แล้วก็พวก
ซากุไร
เนี่ยซากุไรนะ <laughs> เคยไปซื้อแล้วแบบไอ้ป้าบอกว่าเอาซากุไรก็จบแล้วประแจเบอร์ต่างๆครีมอันนี้สามารถกันแดดได้นะไม่ละลาย แล้วก็ที่สำคัญเลยก็จะเป็นไอ้พวกบล็อกหัวเทียนพวกนี้แหละพวกบล็อกหัวเทียนพวกอะไรพวกเนี้ย ผมก็จะพกหัวเทียนไปต่างหากอีกด้วยนะอีกประมาณ2หัวเพื่อแบบมันเกิดเหตุฉุกเฉินระหว่างทางเงี้ยมันก็มีสามารถเปลี่ยนได้ก็ไม่มีอะไรมากนะ นี่ก็ยาสีฟันเผื่อใคร <laughs> ปากเหม็นระหว่างทางก็ใช้วีนอนช่วยได้
ฟันขาวอีก
ฟันเงาวิ้งเลยล่ะ ความจริงมันมีนี่ด้วยเหล็กงัดยางอันเล็กแต่ว่ามันผมว่าไม่มีหรอกจะใช้ทีอ่ะก็ต้องยืมเพื่อนไปอย่างเงี้ยเราทำไม่เป็นหรอกแต่คือพกไว้ก็อุ่นใจเผื่อแบบในกลุ่มในก๊วนเรามีคนทำเป็นอย่างเงี้ยอย่างน้อยเรามีอะไรให้เขามีเครื่องมือให้เขาใช้อย่างเงี้ยก็ช่วยกันไปได้นะมันก็ไปได้นะดีกว่ามีคนเป็นทำเป็นแต่ไม่มีอุปกรณ์มันก็ทำไม่ได้อยู่ดีมันก็เหมือนไร้ประโยชน์แล้วก็อีกอย่างนึงมันอยู่ข้างล่างแต่ลืมอยู่ขึ้นมาเดี๋ยวผมค่อยเอารูปมา insert ให้ดู insert แปลว่าอะไรวะ
เหมือนคอนเสิร์ตว่ะ
ไม่รู้พูดไปก็อยากเท่ไงขอพูดภาษาอังกฤษบ้างเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูแล้วกันเป็นถังน้ำมันเล็กๆรถ custom จำเป็นอย่างยิ่งเลยเพราะว่าเวลาขี่ไปอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรอะน้ำมันอะมันไม่มีเกบอกหรอกหรือว่ารถใครมีเกก็ไม่รู้นะก็คืออาจจะแล้วแต่คนนะแต่ของผมไม่มีผมคือแบบวัดดวงอย่างเดียวเลยอะต้องพกน้ำมันเป็นแกลลอนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเดี๋ยวผมเอารูปมาลงให้ดูว่าเวลาผมพกไปแล้วผมรัดข้างหลังไปอย่างเงี้ยเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็เนี่ยหลักๆที่ผมเอาไปก็มีอยู่ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากเลยไม่มีอะไรนอกจากนี้เลยเพราะว่าพื้นฐานมันก็อยู่ประมาณนี้แหละคนอื่นเขาจะพกไปยังไงก็เขาพกเหมือนผมหรือเปล่าเดี๋ยวผมอาจจะลองโทรหาเพื่อนผมสัก 2-3 คนแล้วกันสายเดินทางอย่างเงี้ยว่าเขาพกอะไรกันไปบ้างอะไรเงี้ยว่าเหมือนผมหรือเปล่าบางคนก็อาจจะไม่พกหาอะไรไปเลยก็ได้ไปยืมมาข้างหน้าอย่างเงี้ยบางคนก็มีนะก็สบายดีแต่ว่าเราพกของเราไปสบายใจกว่าเดี๋ยวเราจะมาโทรหากันเลยนะว่าเราจะโทรหาใครกันบ้างคนแรกเลยคนเท่แห่งบางใหญ่ <laughs> ยอกยอกเดี๋ยวโทรเลยไม่รู้ว่าพี่กิ้งจะรับเปล่าเดี๋ยวเราโทรเลยโอเค ฮัลโหล
ได้
สวัสดีครับลูกพี่ผมมีเรื่องจะถามมีคนถามมาในคลิปไงว่าเดินทางรถ
ว่าไง
custom อ่ะเขาพกอะไรกันบ้างเป็นพี่พี่พกอะไรไปบ้าง
ต้อมเหรอ
ใช่
ถังน้ำมันถังสำรอง
ถังสำรองแกลลอนนะ
ใช่แค่เราสำรองอ่ะ
แล้วก็มีอะไรอีกพี่ที่พี่เอาไปประจำ
ก็ถังสำรองอ่ะ
แค่นั้น
ตัง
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 <laughs> ได้ แล้วสาวพกไปด้วยเปล่า
ไม่พกไม่มีมีผมคนเดียว
<laughs> โอเคพี่ขอบคุณครับพี่กิ้ง
โอเค
ครับโหเท่ยังอยู่ไหนเนี่ยใส่เสื้อน้ำเงินซะด้วย
บ้านอยู่บ้าน
<laughs> อ๋อ
ธรรมดา
โอเคพี่สวัสดีครับพี่กิ้งขอบคุณครับ
โอเคโอเค
คนต่อไปน้องเปอร์คนนี้ก็เท่เหมือนกันเดินทางบ่อยเห็นเขาเดินทางคนเดียวบ่อยนะเดี๋ยวผมลองโทรหาเขาดูเลย สวัสดีครับ
ครับผม
เมื่อกี้ลืมกดอัด <laughs> มันมีคนเขามาเม้นถามว่าเวลารถ
เอาอัดเฉย
custom อ่ะเดินทางอ่ะเขาพกอะไรกันไปบ้างก็เลยโทรมาถามเห็นชอบเดินทางคนเดียวไงรถ custom ด้วย
พกใจไปก่อนเลยวัง
พกใจ
ตอนออกจากบ้านพกใจก่อนเลย
<laughs> พกใจเอาไปแลกเบอร์โทรหรือเปล่า
พกใจไปทำใจเอาไปทำใจเนี่ยรถพังคนเดียว
<laughs>
ประแจบางส่วนมากนะรถเรา
เออประแจใช่
ประแจ 8 10 12 14
เบอร์ที่ใช้อะนะ
ใช่ครับเบอร์จะเป็นหน่อย
เออก็ไขควง
ใช่ส่วนมากมันรถมันก็มีเบอร์แค่นั้นแหละบางไม่มีมากเลยรถแบบ
อืม เออ
custom เงิน200-300
แค่นั้นเองโหอยู่พอเหรอ
ไม่ตายเอาดาบหน้าบางเพื่อนเยอะแยะ
เอ้ยโอเคเราไปหามิตรข้างหน้านะ
ได้ครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับเปอร์ครับ
ครับ ครับครับ
ครับผม คนต่อไปช่างอีฟในแง่ของมุมช่างเลยนะผมจะลองโทรหาช่างอีฟว่าช่างอีฟพกอะไรไปบ้างเดี๋ยวเราโทรเลยโทรหาช่างอีฟ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับอีฟ
ครับสวัสดีครับ
พอดีมีคนเม้นต์มาถามในคลิปว่าขับรถ custom อ่ะออกเดินทางอ่ะเขาพกอะไรกันบ้างก็เลยโทรมาถามว่าพกอะไรไปบ้าง
อย่างแรกเลยเหรออย่างแรกเลยป่ะเมียบาง
ใช่ เมีย <laughs> โอ้อันนี้มันคือใบเปิดทางเลยนะพกเมียไปเลย
เมีย เมียไป ไปเปิดทางใจถึงเราไปถึงอยู่แล้ว
ใช่
แล้วก็ อย่างสิ่งที่สองอะครับ
ครับ
ผมว่ามันต้องเป็นเครื่องมือ
เออเครื่องมือสำคัญเลย
เผื่อกินข้าวลิงอ่ะ
โอ้ย
กินข้าวลิง
บางทีก็มีกินบ้าง
หมานี่ปัจจัยหลักเลยนะ
<laughs> อ่า
เงินเงินเงิน
เออแต่เงินนี่หลักเลย
ไม่ต้องเยอะหรอกแค่ไปกลับได้ก็พอ
แค่ค่าน้ำมันพอแล้วนะเพราะเดี๋ยวเราไปกินข้าวลิงอยู่แล้วเนี่ย
ได้ต้องมีค่าน้ำมันก่อน
<laughs> โอเคครับนี่กินก๋วยเตี๋ยวอยู่เนี่ย
กินก๋วยเตี๋ยวมาละแวะมารับแฟนครับ
อ๋อโอเคโอเค
อันนี้ตัดลงมะเนี่ยหรืออะไรเนี่ย
ตัดลงเลย <laughs> โอเคขอบคุณนะครับเดี๋ยวยังไงฝากติดตามด้วย
โอเค เดี๋ยวสติ๊กเกอร์เสร็จเดี๋ยวส่งไปให้
โอเคครับผม
ตัดอยู่ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
คนต่อไปคนนี้เดินทางบ่อยมากแล้วก็รถสวยด้วยเท่ด้วยสบิทเดี๋ยวเราโทรหาสบิทกันเลยไม่รู้ว่าสบิทจะรับหรือเปล่าแต่ว่าสบิททำรถอยู่พอดีด้วย สลามครับสบิท
ครับบาง ครับ
คือมีคำถามคนคอมเมนต์มาเขาอยากรู้ว่ารถ custom อ่ะเวลาเดินทางอ่ะเขาพกอะไรกันไปบ้างที่จะมาให้กินข้าวลิงอ่ะ
อ่ะ รถ custom เวลาเดินทางพกอะไรไปบ้างอ่ะบาง
ใช่
ถ้ารถ custom สำหรับตัวผมนะผมจะเป็นคน custom เองบางผมจะรู้ไว้ว่าจุดไหนเราแม่งอ่อนแอที่สุดในรถอ่ะผมจะเตรียมจุดนั้นไปเช่น อย่างรถผมอ่ะผมเดินไปเองผมจะรู้ปัญหาของกล่องไฟอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นกล่องไฟแปลงผมก็จะเตรียมกล่องไฟเผื่อไปกล่องนึง
อ๋อ อ่า
ลูกปืนล้อเนี่ยเพราะว่าล้อหน้าผมก็แปลงมา
อ่า
ซึ่งผมก็ต้องเตรียมลูกปืนมันเพราะว่าถ้ามันอุบิเหตุมาเราหาลำบากไปนึกภาพปะ
อ่าใช่ใช่
ที่เกี่ยวกับตัวรถแล้วที่เหลือก็จะเป็นพวกน็อตเบอร์10 12 14น็อตหลักๆกับบาง10 12 14นี่คือ ส่วนของรถนะบางแล้วที่เหลือก็เป็นเรื่องอุปกรณ์แล้วอุปกรณ์ก็จะเป็นแบบ
อ่า
อุปกรณ์ก็จะเป็นพวกไอ้พวกประแจอะไรไอ้พวกนั้นมัน standard บาง
เออใช่มัน standard เลยที่ต้องพกอ่ะ
ใช่ถ้าเกิดว่าหลักๆของผมอ่ะหาของในจุดด้อยของรถเราอ่ะ
ใช่ เออเออ
เราต้องเตรียมจุดนั้นไปมากกว่าเคยเจอเหตุการณ์ที่แบบว่ากล่องไฟผมแม่งไปพังอยู่กลางป่าอย่างเงี้ยบางผมตามหามา3 จังหวัดอ่ะ
เหรอ
กล่องไฟใบเดียวผมตามหาไม่เจอ
โอ้โหโคตรซวยเลย
ใช่ผมก็เลยแบบว่าเอ๊ะรอบหน้าแม่งไม่ได้แล้วเราต้องมีแล้ว
แต่พูดถึงรอบคอบแล้ว
เพราะกว่าเราจะรอบคอบอ่ะเราโดนมาสารพัดเลยบาง
อ๋อ
เราแก้ปัญหาไม่ได้เรายันรถกลับมาเราแบกรถกลับมาเราฝากจอดรถก็แล้วอะไรก็แล้วจนแบบว่าตอนหลังมาเรารู้สึกว่าพอเราทำเองได้อะเราเลยรู้สึกว่าถ้ามันมีปัญหาเราสามารถทำได้ตรงนั้นเลย
เออ เออ
เพราะว่าไอ้อย่างพวกน้ำมันเครื่องหัวเทียนไอ้พวกนั้นอะมันคือของที่มีขายทั่วไปบาง
ใช่
โอกาสที่จะหายากอะมันน้อยแต่ไอ้โอกาสที่มันหาไม่ได้อะผมจะเอาไอ้พวกนั้นไปมากกว่า
พูดถึงสบิทรอบคอบนะเพราะว่าบางคนเขาเอาไปแค่เครื่องมือไม่ได้เตรียมอะไหล่ไปอะแต่คือสบิทเตรียมอะไหล่ไปด้วยไง
ใช่บางผมต้องเตรียมบางทีผมต้องเตรียมยางในไปนะเพราะว่าบางทีไม่ใช่บางล้อ18
โอ้โหเดี๋ยวแตกอีก
21เนี่ยมันอย่าง21อ่ะต่างจังหวัดเนี่ยยังพอมีบางเพราะว่ามันเป็นล้อมันเป็นยางในซาเล้งบาง
เออ เออใช่ใช่
ใช่ยางในซาเล้งอ่ะช่วยได้บางส่วนไอ้18เนี่ยโอ้ยต่างจังหวัดหายากหายากมากบางทีผมอาจจะเตรียม18ไปแต่21ผมอาจจะไม่เตรียมไป
ยาก ใช่ เออ21ยังพอหาได้นะ
ไอ้ยางแตกอ่ะมันก็ยังปะได้บางจุกล้มขาดดีๆปัญหาเลย
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมผมเจอมาแล้วไงผมก็เลยไม่ได้เราคือเราพยายามจะเป็นตัวถ่วงเขาให้ได้น้อยที่สุดเพราะด้วยความที่เราเป็นโอสกูอ่ะ
เออ เออเออใช่ใช่ใช่โอ้ย
จะบอกว่า
คำพูดโคตรเท่เลยด้วยความที่เราเป็นโอตาคุ
perfect ตลอด ใช่จะบอกว่ามัน perfect ตลอดการเดินทางไม่ได้ครับ
ใช่จริงเลยขอบคุณนะครับสมิธ
ถูกไหม ครับผม
ครับครับผมครับไว้เจอกันนะไว้เจอกันเดี๋ยวว่าจะไปหาอยู่ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับผม
เดี๋ยวโทรหาคนสุดท้ายคือคนนี้รถโคตรหล่อเลยได้ลงนิตยสารด้วยตูมเดี๋ยวโทรหาตูมไม่รู้ว่าตูมจะว่างรับสายหรือเปล่าเดี๋ยวเราโทรหาตูมเลย ตูมจะรับหรือเปล่าเนี่ย
ฮัลโหลครับ
<laughs> โหลครับตูม
ครับ
ครับมีคำถามจะถามพอดีมีคนเม้นอยากรู้ว่ารถ custom เวลาเดินทางอ่ะเขาพกอะไรกันบ้างที่ไม่กินให้ไม่กินข้าวลิงอ่ะ
พกเยอะมากก็อยู่ที่เรา อยู่ที่เจ้าของแต่ละคันนะเขารู้รถเขาว่ารถเขาอาการยังไงรถเขาปัญหาที่จะพบประจำมาคืออะไรพกกันยันตู้เชื่อมก็เคยเจอแล้วนะ
โอ้โห พกตู้เชื่อมเลยเหรอ
จริงๆ
โอ้โหแล้วสำหรับตูมนี่พกอะไรติดตัวบ้างเวลาเดินทางแต่ละที
ถ้าของผมก็เครื่องมือทั่วไปที่เหลือก็ไปยืมเพื่อนเอา
ไปหวังเอาข้างหน้านะไม่เป็นไรเรามีพวกเยอะอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับ
<laughs> ครับก็มีแค่ประมาณนี้อะเนาะ
ถ้าจำเป็นเลยก็เทียน
หัวเทียน
หัวเทียนบล็อกหัวเทียนประแจยางใน
ใช่
เพราะว่ายางในเราบางทีมันหายากตามร้านอะไรอย่างเงี้ยครับบางคนก็พกสูบเล็กๆไป
เออใช่ยางในหายากนะ
ใช่ใช่
ไซส์ที่เราใส่กันอะ
ใช่ผมเพราะผมเคยไงยางแตกตอนกำลังจะออกทริปพอดีจะออกจากบ้านตี 3โอ้โหบดไปยันเส้นสุพรรณอ่ะจากลาดพร้าว
โอ้โห โอ้โห
เพื่อไปหายางที่เพื่อน
บทโคตรไกลเลย
ขอบเขิบพังหมด
เละเลย
ยางนอกโคมเคิงพังหมด
โอ้โหเสียดาย
ใช่
อืมครับขอบคุณนะครับตูม
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ โอเคครับวันนี้เราก็รู้กันแล้วนะว่ารถ custom อะเวลาเขาออกทริปอะเดินทางไกลๆยาวๆอย่างเงี้ยเขาพกอะไรกันไปบ้างซึ่งหลักๆเลยที่ผมแบบเห็นซ้ำกับผมอะนะก็คือประแจเบอร์ทั่วไปแล้วก็ถังน้ำมันแกลลอนน้ำมันอะไรพวกเนี้ยบล็อกหัวเทียนสำคัญพวกนี้สำคัญมากเลยเอาเป็นว่าขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนเลยที่ผมรบกวนเวลาส่วนตัววันนี้แล้ววิดีโอหาคือผมก็อยากจะโทรให้มันเยอะกว่านี้นะแต่บางคนเขาก็อาจจะติดธุระอะไรอย่างเงี้ยผมก็โทรได้ประมาณนี้เอาเป็นว่าก็ให้เพื่อนๆรู้ว่ารถ custom เวลาเดินทางอ่ะเขาก็จะพกกันประมาณนี้แหละประมาณนี้ไม่ได้เยอะไปจนแบกไม่ไหวหรือว่าบางทีก็น้อยไปจนช่วยตัวเองไม่ได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปเพื่อนๆอยากจะให้ผมทำอะไรหรือว่าอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับรถ custom อ่ะเม้นต์กันเข้ามาเลยนะเม้นต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้เลยก็ได้ซึ่งผมก็ไม่ได้รู้เยอะหรอกผมก็รู้แบบว่าไม่ได้ลึกมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ให้คนอื่นได้ฟังเพื่อนๆได้ฟังอย่างเงี้ยยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ KIN ONLY แล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบายนะขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคน อ๋อ อ๋อ <laughs>